สูญเสียภรรยาเลี้ยงลูก 3 ตัวคนเดียว บั้นปลายชีวิตยอดชาย เมฆสุวรรณ 77 ปี มีคฤหาสน์สีทอง แต่แลกชีวิตคนรักคืนมาไม่ได้ หากพูดถึงทำเนียบพระเอกดังในตำนานของวงการบันเทิงบ้านเรา หนึ่งในนั้นคงต้องมีคุณยอดชาย เมฆสุวรรณ หรือคุณวิเชียร เมฆสุวรรณ ที่ฝากผลงานการแสดงหนังมาแล้วไม่ต่ำกว่า 300 เรื่อง แถมยังมีฝีมือทางด้านงานศิลปะอีกด้วยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ร่ำรวยมาทางด้านนี้โดยตรง แต่คุณยอดชายก็มีฝีไม้ลายมือเปรียบชั้นครูได้เลย เพราะเป็นสิ่งที่เขารัก และมีแรงบันดาลใจที่อยากจะฝากผลงานศิลปะไว้ให้กับโลกใบนี้นั่นเอง หลังจากที่คุณยอดชายได้ก้าวเข้ามาเป็นพระเอกหนังอย่างเต็มตัว มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย แต่ก็ยังไม่ลืมความฝันในวัยเด็ก ที่ต้องการสร้างงานศิลปะไว้ให้กับโลกจึงเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เขาสร้างคฤหาสน์พิพิธภัณฑ์ The ยอดชาย เมฆสุวรรณ Museum of Art นี้ขึ้นมา ซึ่งคุณยอดชายเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด ให้เป็นคฤหาสน์รูปทรงยุโรปที่ตกแต่งภายในอย่างหรูหรา ด้วยมูลค่าในการสร้างถึง 30 ล้านบาท บนเนื้อที่ 7 ไร่ ถ้าตีราคาเป็นปัจจุบันจะอยู่ที่ไร่ละ 15 ล้านคฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่แถวย่านนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม จุดประสงค์หลักก็เพื่อเอาไว้เป็นที่จัดแสดงผลงานศิลปะของคุณยอดชาย ที่มีทั้งงานปั้นบุคคลสำคัญในวงการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ มีหลายเหตุผลมากที่เราสร้างศิลปสถานแห่งนี้ขึ้นมา ทุกวันนี้ยังแปลกใจเลยว่าตัวเองทำแบบนี้ได้อย่างไร แต่มันเป็นพลังจิตที่คิดไว้ตั้งแต่เรายังเด็กๆ ทั้งเราเกิดมาฟรีแต่เราตายฟรีไม่ได้ใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ ไม่เป็นเพียงกระดูกกองเดียว ที่ผ่านมาโดยนักแสดงเจ้าบทบาท ยอดชาย เมฆสุวรรณ สุดเศร้า เมื่อภรรยาคู่ชีวิต นางสมทวินเมฆสุวรรณ ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากว่า 50 ปี มีลูกชายด้วยกัน 3 คน คือนนท์วงศ์สมัติ โนตวันธนาสม และหนุ่มชมวิชัย ได้จากไปอย่างกระทันหันในวัย 73 ปีดาราดังค้างฟ้าที่ใครหลายคนยังจดจำในผลงานการแสดงของยอดชาย เมฆสุวรรณ ได้ถ่ายทอดมาถึงลูกชายทั้ง 3 คน อย่างนนท์วงศ์สมัติ โนตวันธนาสม และหนุ่มชมวิชัย ซึ่งทั้ง 3 คนบอกได้คำเดียวว่ามีใบหน้าหล่อเหลาเชื้อไม่ทิ้งคุณพ่อ แต่ลูกชายคนรองหรือโน้ตเห็นจะตามรอยบิดาในวงการบันเทิงมาติดๆ อย่างที่บอกแหละครับ ผมอาจจะไม่ดังเท่าคุณพ่อ แต่ผมไม่กดดันแต่อย่างใดภูมิใจเสียมากกว่าที่วันนี้เราสามารถมายืนในจุดที่พอใจ ถ้าอยากจะบอกอะไรก็คงอยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ และผู้ใหญ่ทุกคนในวงการที่ให้โอกาสผม